สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นชุดโคมไฟหน้าสามห่วง Ae ร้อยนะคะ สามห่วงใส่ได้ทุกรหัสเลยไม่ว่าจะเป็น Ae หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือว่า Ae หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ นี้เป็นชุดโคมดำมุมเพชรนะคะ โคมเพชรดำมุมดำเพชรนะคะ งาน Depo ชุดนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สองพันห้าร้อย บาท ฟรีส่งเอกชนด่วน สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ไว้ ให้นะคะ ค่ะ ชุดโคมดำสามห่วง Ae ร้อยนะคะ อยู่ที่ ชุดละ สองพันห้าร้อย บาท เป็นงาน Depo นะ ยี่ห้อ Depo งานไต้หวันนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามเพจสามห่วงคลับด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลงใน YouTube ช่อง YouTube พิมพ์ว่า Bansang Ayutthaya ประดับยนต์นะคะ เรามีช่อง YouTube ด้วยนะคะ Bansang Ayutthaya ประดับยนต์ ไฟมุม ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ งาน Depo อันนี้ด้านหน้าของมุมนะ หลอดไฟเลี้ยว มุมนี้จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหรี่จะไปอยู่ในโคมหน้าใหญ่นะ อ่า นี่ด้านหลังโคมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่หลัง โคมไฟ มุมนะคะ ชุดนี้ สองพันห้าร้อย ฟรีส่งเอกชนนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง ใครสนใจก็โทรมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง หรือไม่ก็ inbox เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ พร้อมเบอร์โทรไว้ให้ นะคะ สามห่วง ใครน้องๆที่ใช้สามห่วงอยู่อยากจะเปลี่ยน ไฟหน้า ก็แนะนำเป็นชุดงาน Depo ก็สวยนะคะ อันนี้โคมหน้านะคะ โคมหน้าเดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ขั้วไฟหรี่ ตรงนี้จะเป็นขั้วไฟหรี่นะคะ หลอดไฟหน้าก็ใช้ของเดิมได้เลย หลอดนี้ใช้หลอดเดิมได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใคร เอ่อ ใช้ไฟเดิมอยู่ จะเปลี่ยนเป็น เอ่อ โคมเพชร ก็มีการ แปลงสายไฟใช้หางปลาเอานะคะ ถ้าทำไม่เป็น เอ่อ แนะนำให้ไปหาช่างให้ใส่ให้นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ งาน Depo เรามีสินค้าสามห่วง หลายอย่างเหมือนกันนะ ประมาณ สามสิบ กว่ารายการนะคะ พวกกันชน พวกไฟท้าย ไฟในกันชนก็มีนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าตัวอื่น inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งรูปพร้อมราคาให้ดู นี่ มีไฟมุม คู่มุมก็ได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ คู่มุมจะเป็นแบบนี้นะ อันนู้นด้านบนก็จะเป็นไฟหน้าใหญ่นะคะ ชุดนี้เราไม่แยกขายนะคะ เราขายยกชุด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อันนั้นเป็นเอาไฟหรี่ใส่นะคะ วิธีปรับไฟก็ลองเข้าไปดูใน YouTube ได้นะคะ มีลูกค้าทำช่อง YouTube วิธีปรับไฟสามห่วงอยู่ ใครสนใจชุดนี้หรือว่าชุดอื่นก็ inbox กันเข้ามาได้นะคะ อันนี้เป็นงาน Depo นะคะ ชุดนี้ น้องๆที่เพิ่งจะเข้ามาดูไลฟ์สด เพิ่งจะเข้ามาใหม่นี่ก็คือให้ดูย้อนหลังได้นะคะ ดูย้อนหลังได้เลย งาน Depo นะคะ ชุดนี้ แล้วเราจะแถมหลอดไฟเลี้ยวนะคะ หลอดหนึ่ง แถมหลอดไฟเลี้ยวหลอดหนึ่งนะคะ ในไฟมุม นอกนั้นใช้ของเดิมได้เลย ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ ขอบคุณมากค่ะ